สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เจ้า กุหลาบหิน น่าจะได้น้ำเยอะเกินไปนะคะ อีกฝั่งหนึ่งไปแล้ว แนว คงต้องสละเรือแล้วนะคะ เราก็ ทำการเด็ดออกมาให้หมดเลยค่ะ เด็ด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 ออกมา ค่อยๆโยกนะคะ เดี๋ยวไปเด็ดก่อนนะคะ ค่ะนี่ก็ตอนนี้ก็สละเรือทิ้งหมดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาวางกันในนี้เลยค่ะง่ายๆ เราก็จับทีละใบนะคะ วางนอนก็ได้ค่ะ หรือวางอย่างนี้ก็ได้ ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่พีทมอสนี่ลงไปด้วยนะคะ เพื่อเวลาที่เขา มีรากออกมาเขาจะได้หาอาหารได้นะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคลิปนี้มาพบกับอุ๋ยเนาะวันคลิปนี้อุ๋ยจะมา ติดตามผลของเมื่อวันที่ 14 เดือนมกรานะคะ วันที่ 14 เดือนมกราเนี่ยอุ๋ยได้ เด็ด ต้น กุหลาบหินเนาะเด็ดกุหลาบหินเป็นใบที่มันเน่าต้นมันเน่าอุ๋ยก็เลยเด็ดใบออกหมดเลยชำแหละใบออกเนาะแล้วก็มาวางใบ วันนี้วันที่ 3 กุมภาเนาะจากวันที่ 14 มกรามาถึงวันที่ 3 กุมภาเนาะวันนี้อุ๋ยก็จะมาให้ดูว่าหลังจากวันที่อุ๋ยวางใบไปวันนั้นเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างเนาะตอนนี้น้องเป็นยังไงบ้าง <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นใบที่วางไว้เนาะ มันก็อาจจะมีเละเทะไปบ้างเนาะ ก็มีใบที่แห้งตาย ไปแล้วก็มีนะคะ แล้วก็แต่ส่วนตัวนี้เป็น ต้นใบเล็กๆอันนี้คือ ซีดัมนะคะรวงข้าว <laughs> พอดีว่าเขาร่วงเราก็เลยเอามาวางไว้ด้วยรวมกันนะ ก็เดี๋ยวอุ๋ยจะ หยิบ มาให้ดูนะคะ จริงๆก็ไม่ควรหยิบเนาะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวจะหยิบให้ดูว่า เนี่ยค่ะ เห็นไหมว่ารากเขากำลังออกละ รากเขากำลังออกนะคะ
นี่ออกแล้วนี่ค่ะ นี่ออกแล้ว นะ ค่ะ นี่ก็ออกแล้วนะคะ คือที่อยู่เนี่ยก็ดูแล้วน่าจะรอดทุกอัน ทุกใบเนาะเวลาเขาออก คือบางทีมันก็อาจจะล้มๆเนาะ ล้มๆไปบ้างแล้วก็จับเขาวางดีๆหน่อย นี่ก็จะเป็นแบบนี้เนาะส่วนตัว อันนี้เป็นรวงข้าว คือออกมาเป็นต้นจิ๋วละ มันไม่ชัดใช่ไหมนี่ รากเขาก็ออกยาวแล้ว แล้วก็ออกลำต้นมาแบบนี้แล้วนะคะ ค่ะเมื่อกี้ก็เนาะที่อุ๋ยเอาให้ดูนะคะ เนี่ยก็คือบางทีมันก็อาจจะล้มๆนะคะ เราก็ต้องจับเขานิดนึง แล้วก็จับเวลาจับก็คือต้องวางเขาหงายนะ บางทีเขาคว่ำมาเราก็จับวางหงาย เพราะว่าตัวต้นที่เขาจะเกิดมาเนี่ย เขาจะเกิดมาจาก ที่เราหงายใบเอาไว้นะคะ อุ๋ยทำเนาะที่อุ๋ยวางไว้วันที่14แล้วอุ๋ยก็เอาขึ้นมาไว้ที่ระเบียง เพราะว่ามันใกล้มือแบบว่าเวลาบางทีอุ๋ยกลับมาจากทำงานเนี้ยเนาะกลับมาจากทำงานแล้วก็กลับมาถึงช้ากลับมาถึงดึกเนาะไปทำนู่นทำนี่คืออุ๋ยมีแบบเลี้ยงกระต่ายด้วย <laughs> เลี้ยงกระต่ายแล้วช่วงเนี้ยอุ๋ยก็มีเรียนว่ายน้ำ คือกว่าจะกลับมาถึงบ้านก็ประมาณ3 ทุ่ม กว่าจะเรียนว่ายน้ำเสร็จไปกินข้าวเสร็จกลับมาก็3 ทุ่ม คือตรงนี้จะเป็นที่ที่กลับมาแล้วได้ดูมากที่สุดนะคะ ก็คือระเบียงห้องนอนค่ะ ก็ อุ๋ยกลับมานะ เวลาที่อุ๋ยกลับมาอุ๋ยนึกได้อุ๋ยก็จะมาเอ้ายังไม่ได้รดน้ำมาฉีด แต่อุ๋ยไม่ได้ฉีดทุกวันนะ อุ๋ยจะมีสเปรย์แบบอย่างนี้ เป็นขวดน้ำสเปรย์เล็กๆแบบนี้เนาะ จริงๆมันเป็นน่าจะเป็นขวด อะไรก็ไม่รู้อะจำไม่ได้แล้ว มันก็จะฉีดเป็นอย่างเงี้ย อุ๋ยก็ให้เขาแค่อย่างนี้นะคะ อุ๋ยเวลาอุ๋ยฉีด อุ๋ยก็จะฉีดลงไปที่ตรงกลางเขาแบบนี้ ฉีดลงไปที่พีทมอสอะค่ะ มันก็จะชุ่มๆนิดนึงเนาะ เหมือนเราให้น้ำเขา เท่านี้ก็พอค่ะ อุ๋ยก็จะให้ประมาณแบบ สัก2 วันให้ที 3 วันให้ทีนึงเนาะ ก็จะมาฉีดให้เขาแบบนี้แล้วก็ เขาก็ออก
ได้เนาะ
เนี่ยค่ะ แล้วก็มีอันนี้ทำไว้นานแล้วเนาะ ทำไว้ก่อนหน้าชุดนี้ เหมือนเดิมค่ะ ใบ เขา มันเริ่มร่วงอ่ะ มันไม่รอดอ่ะ อุ๋ยก็เลยเอามาวางใบเนาะ แต่อันนี้คือยาวมาก แล้วก็ อ๋อ อุ๋ยดึงออกไม่ได้แล้วอ่ะ คือรากเขาลงไปในดินแล้วค่ะ อันนี้รากเขาลงไปในดินแล้ว เดี๋ยวอุ๋ยให้ดูใกล้ๆ นี่นะคะ เห็นไหม นี่ คือรากเขายาวมากแล้วนะเนี่ยอุ๋ยดึงขึ้นมาไม่ได้แล้วที่รากเขาออกเห็นรากเขาไหมคะ
ฟัง
เนี่ยรากคือยาวมากนะแล้วทุกใบที่วางไว้เนี่ยเป็นรากแบบยาวแทงลงไปข้างล่างดินหมดแล้วนะคะก็เหลือรอแค่หน่อเขาออกมานะคะก็เราก็จะเอาไปแยกได้
มัน
เนาะเราก็จะได้ succulent กุหลาบหินมาอีกหลายต้นเลยนะคะเนาะคือรากเขาออกเยอะมากอันนี้วางนานกว่าเนาะรากเขาก็เลยแบบยาวมากๆแล้วจริงๆตอนนี้ก็ไปรบกวนเขามากไม่ได้แหละเพราะว่ารากเขา ลงไปถึงข้างล่างละ อ๋อนี่เนี่ย เอาออกมาแล้ว เห็นไหมรากเขายาวมากเลย เดี๋ยวไม่รู้ว่าพอคือรากเขาแบบน่าจะเป็นอะไรที่บอบบางมาก อุ๋ยดึงมาอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยววางไว้ก่อนละกัน เอาพีทมอสกบๆไว้ให้รากเขาเดินใหม่ อันนี้ อุ๋ยก็วางไว้รู้สึกว่าจะแห้งไปแค่แบบ2ใบใบ2ใบเองอะ คือน้อยมากนะถือว่าแบบ ประสบความสำเร็จนะคือครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่อุ๋ยทำอ๋อนี่จะเห็นว่า หน่อเขาเริ่มออกละ ไม่ใช่ครั้งแรกที่อุ๋ยทำเนาะอุ๋ยทำมาหลายครั้งมากแล้วไม่เคยประสบความสำเร็จเลยคือวางไว้เยอะมากค่ะ วางแล้วก็วางทิ้งไว้นะแล้วแต่ก่อนอะ วางไว้ที่โรงเรือนอุ๋ยทำแล้วมันจะเป็นกระบะเนี่ยค่ะอุ๋ยจะวางไว้แล้วก็จะเป็นกระบะใหญ่ๆอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็วางไว้อันนี้เหลือใบเดียวค่ะกำลังจะออกเหมือนกันเนาะ ก็ เอาเขาใส่ไว้ในนี้ด้วยกันเลยละกัน แล้วก็ใส่หินภูเขาไฟไว้อย่างเงี้ย แล้วปรากฏว่า ตอนนั้นนะยังไม่ได้ทำปิดโรงเรือนเนาะยังไม่ได้กันแมวและแถวบ้านอุ๋ยแมวเยอะมาก น้องแมวมาลื้อลื้อลื้อขุดขุดแล้วนึกว่าเป็นทรายแมวค่ะ น้องอื้อ อื้อเข้าไปแล้วก็ คือเสียใจมากคือวางไว้เต็มเลยอะวางไว้เต็มกระบะเลยอะ แล้วมัน ก็ใช้ไม่ได้แล้วว่าอุ๋ยก็ต้องทิ้งมันไปทั้งหมดเนาะ ก็เสียดายอันนั้นก็เสียดายคืออันนั้นรอบนั้นเป็นรอบที่แมวทำตายเนาะแล้วก็มีรอบที่มันก็แห้งตายไปอะไรเงี้ยก็คือเอาไว้ในโรงเรือนอ่ะมันร้อนเกินไปไม่เคยประสบความสำเร็จเลยอุ๋ยก็ลองเปลี่ยนมาไว้ที่ระเบียงเนาะซึ่งมันไม่ได้แดดแต่มันได้แสงระเบียงอุ๋ยอ่ะ ก็ คือครั้งนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ มากๆเนาะสำหรับอุ๋ยก็เดี๋ยวอุ๋ยจะมาอัปเดตให้ดูเนาะว่าเดี๋ยวพอถ้าหน่อเขาขึ้นแล้วมันจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยว ถ้าอุ๋ยทำคลิปได้ก็อุ๋ยก็จะทำตอนที่แยกออกไปเป็นกระถางให้ดูเนาะว่าจะเป็นยังไง แต่นี้ก็รอเวลาค่ะ รอเวลาต่อไปว่าจะเป็นยังไงเนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ ภาคภูมิใจมากๆเนาะ ว่าทำแบบวางใบสำเร็จขยายพันธุ์โดยการวางใบสำเร็จเนาะ จริงๆก็เหมือนการช่วยชีวิต เขาเพราะว่าที่เอามาวางเนี่ยไม่เคยเสียสละแบบว่าเด็ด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 มาแล้วมาวางนะไม่ คือเขาอะกำลังจะตาย นี่คือยื้อชีวิตไว้สุดๆแล้วก็คือได้เท่านี้เนาะ ก็โอเคค่ะ ถือว่าแบบ โชคดีมากที่รอดตายนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe นะคะ ติดตามอุ๋ยนะคะ อุ๋ยก็จะมีอะไร ที่น่าสนใจ มีสาระดีๆนะคะ มาแบ่งปันให้เสมอๆเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ